จากดับเครื่องแล้วนะคะ ก็มาเปิดดูนะคะ มาเปิดดูว่ามันคือเสียงอะไรแล้วว่า อะไรกันแน่ที่มันดังแกลกๆ สรุปที่ดังแก๊กๆนะคะ นี่เลย ใบพัด เพราะว่าเพราะว่าแผ่นนี้นะคะ กรอบ กรอบของ ที่ ครอบ พัดลมนะคะ น็อตตรงนี้นะคะน็อตตรงนี้มันหลุด มันหลุดข้างล่างก็หลุดนะคะ พลาสติกนี่มันเลยหลุดออกมา พอพลาสติกหลุดออกมามันก็ไปเบียดนะคะ นี่ ไปเบียดเฝือใบดังแก๊กแก๊กแก๊กก็ได้ยินอยู่นะคะแก๊กแก๊ก แต่ไม่ได้เคยเปิดดูว่ามันอะไรแก๊กแก๊ก เพราะว่าน็อตนะมันหลุดไป มันหลุด ก็ทำให้ ที่ครอบพลาสติกนี่นะคะไปเบียดพัดลม ไปเบียดพัดลมในเมื่อเบียดมากๆนะคะเบียดมากๆมันก็ไปเฝือ ตรงที่ครอบพลาสติกตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ แตก นี่นะคะชิ้นส่วน มันแตกกระเด็นมาแล้วไอ้ที่ขับรถดังแกรกแก๊ก ก็มาจากตรงนี้แหละ ก็เลย พอรู้สาเหตุแล้วนะคะก็ ก็หมุนน็อตนะคะหมุนน็อต หมุนน็อตตัวนี้ แล้วก็ เอา พลาสติกเข้าไป เอานิ้วบิดบิดบิด ให้มัน ให้มันกระชับไม่ไปคอมพัดลม นะคะ เมื่อหาสาเหตุเจอแล้วเห็นแผ่นนี้แล้วต้องแผ่นนี้แน่ที่ดังแก๊กแก๊ก เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะต้องขับมาได้นะคะ จริงๆทีแรก โทรบอกลูกสาวนะคะ สาเหตุแล้วหาสาเหตุเจอก็ขับกลับมาบ้านเองนะคะ นี่อนาคตจะต้อง เปลี่ยนพัดลมนะคะ พัดลมมัน แหว่งหมดเลยนะคะเนี่ย ใบมันแหว่งนะคะเนี่ย มันเหมือนไปสีกับพลาสติก นี่นะคะ คือความแรง ที่มันหมุนนะคะมันก็เฝือไหม้นะคะ ก็สรุปสาเหตุมาจากอันนี้เลยนะคะนี่ สายมัน เมื่อตรงนี้มันหลุด โดนพัดลมพัดบ่อยๆมันก็สะเทือนจนอันนี้หลุดไปด้วย มันต้องโยกแบบนี้ ขอบตรงนี้นะที่มันแตกออกไป แล้วไปโดนพัดลมดังแป๊ด ก็พัง นี่